แบรนด์เสื้อผ้าในประเทศไทยเยอะแล้วทำขายต่างประเทศดีกว่า จริงหรือเปล่า คลิปนี้นะคะ พัดอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยไปออกบูธต่างประเทศถึง 2 ครั้งให้กับทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ซึ่งพัดเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่น้องแอดมินส่งมาจากใน inbox นะคะพัดก็รู้สึกว่ามีคนถามเรื่องนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันพัดก็เลยรู้สึกอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยไปออกบูธต่างประเทศถึง 2 ครั้ง ซึ่งพัดต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นความคิดส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของพัดเท่านั้น อยากจะให้ข้อมูลทุกคนเอาไปประกอบการตัดสินใจละกันซึ่งพัดต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบ 5-6 ปีที่แล้วเลย สมัยที่แบบพัดเพิ่งเริ่มต้นทำแบรนด์มนซี่บิกินี่เลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะพัดทำมาได้ประมาณปีนิดๆ แล้วพัดก็ได้เข้าสัมมนาเยอะมาก ตอนนั้นก็คือหาความรู้เยอะเนาะ ก็มีวิทยากรท่านหนึ่งก็คือพูดประมาณว่า การที่เราจะทำแบรนด์เสื้อผ้าหรือแบรนด์สินค้าใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องศึกษาเรื่องภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี ค่านิยม ความเชื่อต่างๆ เราจะต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ทั้งหมดของลูกค้า ตอนนั้นพัดฟังพัดก็รู้สึกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เราทำแบรนด์เสื้อผ้ามาเนี่ย เราเปิดมาเราก็ขายได้เลย แล้วก็เราทำมาปีกว่าๆ เราไม่เห็นจะต้องไปศึกษาข้อมูลอะไรขนาดนั้น จนวันหนึ่งที่พัดได้ไปออกบูธต่างประเทศ แล้ว ขายชุดว่ายน้ำไม่ได้แม้กระทั่งชุดเดียวก็คือขายไม่ได้เลย มันทำให้พัดแบบตั้งคำถามมากๆว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราขายดีในไทยมากๆ แต่พอเราออกไปต่างประเทศทั้งๆที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ แต่กลับขายไม่ได้ พัดก็ได้คุยกับน้องที่ประเทศนั้นนะคะ ที่เป็นไกด์ที่พัดจ้างมา น้องก็บอกว่า ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีทะเลเยอะแบบประเทศไทยนะคะ คือทะเลที่มีก็คือไกลมากๆ กว่าจะไปก็คือไกลมาก แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศเขา การใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องที่โอเพ่น คือยังไม่ได้เปิดรับการใส่ชุดว่ายน้ำเยอะเท่ากับประเทศไทย เปรียบเหมือนแบบประเทศไทยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอะทุกคนที่การใส่ชุดว่ายน้ำไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นปกติที่ใครก็ใส่หรือเป็นค่านิยมที่ใครๆก็ใส่ได้ นึกออกไหมคะ มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าทำไมชุดว่ายน้ำของพัดอะขายไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว แต่พัดอะโชคดีมากๆที่ตอนนั้นอะพกชุดออกกำลังกายไปด้วย กลายเป็นว่าคือชุดออกกำลังกายก็คือขายหมด ครั้งนั้นก็คือแบบอย่างน้อยชุดว่ายน้ำขายไม่ได้ ชุดออกกำลังกายก็คือยังขายได้ เป็นจุดที่ทำให้พัดอะคิดถึงประโยคนั้นเลยว่าเฮ้ยการที่เราจะขายสินค้าหรือจะทำแบรนด์ออกมาเนี่ย เราจะต้องศึกษาเรื่องภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ วัฒนธรรม ความเชื่อ พวกเนี้ยมันเกี่ยวทั้งหมดเลย อย่างเช่นเรื่องของความเชื่อ การเรื่องของการใส่ชุดว่ายน้ำบางประเทศอาจจะเปิด แต่บางประเทศเขาไม่เปิดให้ใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งมันก็จะมีผลต่อยอดขายถูกไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อล้วนๆเลย ซึ่งเกี่ยวมากๆ ยังมีหลายประเทศนะคะ ที่เขาไม่โอเพนให้ใส่ชุดว่ายน้ำ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องศึกษาจริงๆ ส่วนเรื่องสภาพอากาศก็มีผล เพราะว่าสภาพอากาศส่งผลต่อเรื่องของการดีไซน์ การเลือกเนื้อผ้า พวกนี้มันเกี่ยวโยงกันหมดเลย แล้วพัดก็กลับมาย้อนคิดว่าเฮ้ย แล้วทำไมวันที่เราเริ่มต้นทำแบรนด์ในประเทศไทยเราทำออกมา เราไม่ได้ศึกษาอะไรพวกเนี้ย แต่เราสามารถขายได้เลย พัดก็เลยตกผลึกได้ว่า เฮ้ย ก็เราอยู่ประเทศไทยมาตลอดอะวัฒนธรรมความเชื่อค่านิยมต่างๆอะเราอะรับรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ที่นี่มาตลอด เราก็จะรู้เรื่องของไลฟ์สไตล์สภาพอากาศ คือเหมือนเรารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะว่าเราคือคนที่นี่นึกออกไหมคะ ดังนั้นพัดก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้ถ้าเราจะเลือกส่งออกไปประเทศไหน หรือจะไปขายประเทศไหนอะเราจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นนะ มันจะไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะส่งออกไปขายก็คือขายได้เลย ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าขายในไทย หรือจะทำขายต่างประเทศดี พัดอยากให้คุณลองศึกษารายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ดูก่อนว่าคุณเนี่ยถนัดที่จะขายในไทยหรือต่างประเทศ ซึ่งพัดเชื่อว่ามีคนหลาย ๆ คนนะคะที่อยู่ต่างประเทศจนรู้ทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องของปกติ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เราอาศัยอยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว เรารู้ทุกอย่าง ทั้งวัฒนธรรมสภาพอากาศดีไซน์อะไรเงี้ย เราเข้าใจคนที่นั่นอยู่แล้ว แล้วคุณก็อาศัยอยู่ต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นแบบนั้นพัดก็แนะนำว่าคุณทำแบรนด์เสื้อผ้าขายที่ต่างประเทศไปเลย เพราะคุณรู้จักทุกอย่างดีอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณคือคนไทยและอยู่ในประเทศไทย และคุณไม่ได้มีความรู้ detail ต่างๆ เหล่านี้ของต่างประเทศ พัดก็แนะนำว่าถ้าจะให้ลดความเสี่ยงคุณทำในไทย มีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าที่คุณจะไปต่างประเทศ แต่ถามว่าถ้าคุณจะไปเปิดแบรนด์ที่ต่างประเทศได้ไหม ทุกอย่างคือสามารถทำได้อยู่แล้ว คุณอาจจะแค่ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นคลิปนี้นะคะ พัดอยากจะให้คุณลองเอาประสบการณ์ของพัดเนาะไปประกอบเป็นการตัดสินใจว่าอยากจะทำยังไงดีอะไรแบบนี้ ซึ่งอย่างที่พัดบอกไปนะคะว่าคลิปเนี้ยมันเป็นความคิดของพัดเอง แล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่พัดเจอมากับตัว ดังนั้นนะคะ คุณยังไม่จำเป็นจะต้องเชื่อพัด 100% พัดอยากให้คุณไปศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ โอเค คลิปนี้มาเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย